คนเกิดวันศุกร์และวันจันทร์คบกันแล้ว ดวงชะตาจะเป็นอย่างไร เป็นคู่เวรคู่กรรม หรือคู่แท้แก่กัน ก่อนจะรับฟังคำทำนาย กดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นพานครูให้ไพ่แม่นยำดังตาเห็น และพิมพ์ต่อใต้โพสต์ได้เลยว่า ฉันโชคดีคำทำนาย อุปนิสัยคนเกิดวันศุกร์มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามและเพศเดียวกัน มักจะมีคนมาแอลตัวเราอยู่เสมอ คิดเล็กคิดน้อย เจ้ากฎเจ้าระเบียบ ที่หึงขี้หวงช้อปปิ้งเป็นที่หนึ่ง เวลามีทรัพย์ เวลามีเงิน เก็บเงินไม่อยู่ คนเกิดวันจันทร์ใจอ่อน ขี้สงสาร ดูแลเอาใจใส่ทุกระเบียบนิ้ว อาหารการกินไม่ขาด ก่อนทำนายดวง อาจารย์นุกขอบอกบุญ ใครที่อยากทำบุญสร้างองค์ปู่ฤาษีตาไฟ องค์ใหญ่ที่สุดในโลก ข้างล่างจะเป็นสถานปฏิบัติธรรม ทำบุญ 200 ได้ใบโพประสูติพระพุทธเจ้า ของแท้มาจากอินเดีย จองกันข้ามปี รับความเฮงปี 68 ใครที่ทำบุญ 300 สร้างองค์ปู่ ได้พระขุนแผนเหนือดวง มวลสารแน่นๆกว่า 8,300 กว่าชนิด ทำพิธีปลุกเสก 6 วาระ 9 วัน 9 คืน โดยหลวงปู่ศิลา และพระดังๆหลายท่าน ตั้งจิตอธิษฐาน เช็คดวงชะตา ฐานดวงความรักไม่มั่นคง แม่นางกวัก กวักเงินกวักทอง ราบรื่น แคล้วคลาด ปลอดภัย การเงิน ทรัพย์ ทำแต่งานและหาแต่เงิน มีการอุปถัมภ์เรื่องทรัพย์และเรื่องการเงิน ระแวงและระวังกัน มีโอกาสมีลูก หรือเวลารัก รักกันไม่ได้รักแค่ตัวเราและตัวเขา รักบริวารซึ่งกันและกัน ทะเลาะเบาะแว้ง มีปากเสียง ท้าวเวสสุวรรณสายมูเตรู มีการยอม มีการเสียเปรียบ รอคอย รอระยะเวลา รออะไรบางสิ่งบางอย่าง สหชะ การติดต่อ การเจรจา การเดินทาง ผลบุญนำพา พาคู่ไปทำบุญอยู่เสมอด้วยนะ ต่อสู้ทุกรูปแบบด้วยการกระทำ ความสำเร็จ การเห็นแก่ตัว จับเข่าคุยกันหน่อยนะ มีวิบากกรรมหรือมีกรรมเรื่องความรักติดตัวมาทั้งคู่เลย ดาวพฤหัสหมั่นสวดมนต์ หมั่นเติมบุญ มีโอกาสคบกันได้ยาวนาน กรกฎอ่อนไหวได้ง่าย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เซนส์แรง มีรางสังหรณ์ที่แม่นยำ ความพยายามที่จะต้องคุยต้องเจรจาหรือพยายามคบกัน การแบ่งปัน การช่วยเหลือ การอุปถัมภ์ ระแวดระวังปัญหารักแทรกรักซ้อน การแบ่งปัน เผลอเลอ มีการรบกวน คิดเยอะ คิดมาก ทำในสิ่งที่ไม่พอใจ ความสุขกายสุขใจ เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ อย่ารีบอย่าร้อน เป็นห่วงเป็นใย อ่านตามหน้าไพ่นะ ช่วงนี้ความรักเหินห่าง ไม่มีเวลาให้กัน ต้องทำความเข้าใจ ประมาในการใช้ชีวิต แต่จะมีทางออกที่ดี พูดไม่ได้ คายไม่ออก พูดแล้วไม่รับฟังกัน แต่ความรักมีโอกาสมั่นคง เพราะเวลารักแล้วรักแบบสุดจิตสุดใจ แต่งตัวสวยๆ ทำตัวเองให้น่ารัก มีเสน่ห์ จำฝังใจในเรื่องเก่าในเรื่องเดิม มีปมในใจ แต่จะมีความสำเร็จ สร้างบุญสร้างบารมี อยู่ในศีลอยู่ในธรรม ระวังอารมณ์และการใจร้อนเป็นหลัก มีน้ำใจช่วยเหลือกัน หมดเรี่ยวหมดแรง หมดกำลังใจ การเป็นผู้ให้ มีโอกาสที่จะได้แต่งงาน หรือมีลูก หรือมีสัตว์เลี้ยง ความสัมพันธ์ การสื่อสาร การเจรจา การเปิดใจ ระวังปัญหารักแทรกรักซ้อน และการทะเลาะ มีมือที่สามเข้ามา ต้องระแวดระวังเรื่องนี้ เป็นแบบที่อาจารย์นุกทำนายดวงหรือไม่ มีเวลาให้กันมากพอแล้วหรือยัง ไปปรับเรื่องนี้ และความรักตัวเราจะเป็นคู่แท้แก่กัน ใครที่อยากเช็คดวงชะตาอย่างเจาะลึกปี 68 เช็คดวงชะตาที่บ้านเขียวกับอาจารย์นุกดูแบบเจาะลึกได้เลยค่ะ